ได้เวลาแล้วนี่เอาละนะคูรามะ ยอ โคตรอลังการมาแล้วอย่างนี้เป็นไงล่ะ ยา เอาไปกินซะเสียใจด้วยนะแต่ต้องปิดฉากแล้วโอ้โหกินคาคุลงมา โอเคท่านผู้ชมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านเลยวันนี้ก็อยู่กันในเกมแรงกระโดดนะครับ งงดีอะไรคือแรงกระโดดก็ Jump Force ยังไงเล่า แล้วตัวเป็นอะไรวะเนี่ย <laughs> เป็นสั่นงิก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 เลยโอเคเราวันนี้นะครับเราก็จะมาทำการรีวิวตัวละครในเรื่องนารูโตะ and โบรูโตะนั่นเองนะครับผมแต่ว่าโบรูโตะน่าจะมีแค่ตัวละครเดียวนะก็คือเจ้าโบรูโตะนั่นแหละไม่มีตัวอื่นนะแล้วก็ตัวละครบางตัวนะครับผมก็เคยรีวิวไปแล้วในคลิปซูซโนะนะครับผมก็ลองไปย้อนดูกันได้หรือว่ากดตัวไอขวาบนได้เลยบอกเลยว่าโคตรเท่นะครับผมไม่ว่าจะเป็นอาจารย์คาคาชิมาดาระหรือว่าซาสึเกะนะครับผมโอเคเช่นเคยนะครับเราก็จะมาลุยกันในโหมด Offline Battle นะครับผมหรือว่าก็สู้กับบอทนั่นแหละจะเลือกบอทเป็นระดับ5นะครับเดี๋ยวเวลาในการต่อสู้ขอเป็นแบบไม่จำกัดละกันตัวละครฝั่งเราที่จะเลือกนะครับผมก็แน่นอนว่าต้องเป็น คนนี้อยู่แล้วครับอุซุมากินารูโตะนะครับผมแต่ว่ายังไม่ใช่ร่างตอนโตนะเป็นร่างแบบในภาคของนารูโตะนั่นแหละเลือกมาเลยนะครับผมและแน่นอนว่าตัวต่อไปที่ยังไม่ได้รีวิวก็คือนี่เลยครับอุซุมากิโบรูโตะนะครับผมลูกชายของนารูโตะนั่นเองเลือกมาแล้วก็อีกตัวนึงนะครับนี่เลยกาอาระนะครับผมเป็นเขาเรียกว่าอะไรคาเซคางิของช่างมันเถอะ <laughs> จับไม่ได้ว่ะ <laughs> มันมีหลายหมู่บ้านเกินไปก็เลือกมาเลยนะครับผมเดี๋ยวเราขอสู้กับพวกแก๊งไอ้สามตัวนี้แล้วกันมันอยู่ใกล้ๆนะครับผมก็คือบักหัวโล้นบักเขียวแล้วก็บักหัวโล้นสองแล้วกันมาเลยเอาละลุยเลยอยากจะสู้เต็มที่แล้ว
ถึงพวกโง่จะรวมตัวกันก็ไม่มีทางเอาชนะพวกเราได้แม้แต่นิดเดียว
โหเสียงอย่างใหญ่แค่มันมาจากตัวละครเรื่องอะไรวะเนี่ยพวกเนี้ยฮะผมไม่รู้เลยนะเนี่ยหรือว่ามันไม่ใช่ตัวละครในเกมวะเอาเขาเปิดก่อนเลยละกันนี่แยกเงาพลังไม่ใช่ขอชาร์จพลังก่อนน้องชาย เอาไปซะ ลาเซนกันอุ้ยอุ้ยโดน ได้ไงวะหน้า มันไปได้ยังไงเอานี่ไปซะ ต่อยเข้าไป เป็นร่างแบบร่างเซียนหกวิถีนะครับพลังนี้ได้มาตอนใกล้จบแล้วไม่อยาก spoil มากก็ใครยังไม่ดูนะครับเพื่อไปไง เอานี่ไปกินต่อเลยท่า basic สุดๆลาเซงกันเอากาซูนวงจากสัตว์หน้าเข้าไป <laughs> อ้าวบิงลบทำไมสัตว์แบบธรรมดาก่อนนี่มีแยกเงาด้วยผมโคตรชอบ <laughs> และเสียงไปแล้วนะอุ้ย อะไรอะเพื่อน <laughs> ไม่โดนเราสักที เอาท่านี้ไปซะดูความอลังการของเขา อุ้ยมันหลบได้หรอเกินไปเปล่าเกินไปเปล่าน้องชาย เตรียมตัว อุ้ยอุ้ยโดนแช่แข็งเฮ้ยได้เวลาแล้วนี่เอาละนะคูรามะ ยอ โคตรอลังการลูกบอลสัตว์หาง ซุม KO ปิดฉากไปตาแรกครับผม นี่แล้วมันก็จะเป็นร่างของเซียนหกวิถีนะครับมีลูกบอลของเขาเรียกว่าลูกบอลอะไรไม่รู้นะครับน่าจะเป็นลูกบอลของหกวิถีหรือเปล่า อุ้ยอุ้ยกลับมาก่อน โอเคแต่ก็จะไม่ได้เปลี่ยน skill นะเฮ้ยอะไรเนี่ย โทษทีว่ากันอยู่พอดี เนี่ยพวกท่าอื่นก็ปกตินะครับมันไม่ได้เปลี่ยนไอ้นี้เอ้ยแต่ว่าท่านี้ดูเหมือนเปลี่ยนหรือว่า เหมือนจะเป็น ลูกบอลซัดห่างหรือเปล่า ไม่ใช่ลูกบอลเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะกระสุนวงจักรกระสุนจะ แบบซัดหางเห็นปะ เนี่ยมันดูใหญ่ๆก็ครั้งแรกหรือเปล่าหรือคิดไปเองวะเนี่ย โอเคแต่ว่าเราต้องเปลี่ยนตัวนะ โป๊ะมาก่อน ไอ้ส่งลูกชายตัวน้อยลงมา เฮ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้บ้าเอ้ยทำไมโดนแบบรัวๆอย่างนี้ล่ะงั้นนอนนี่ไปกินซะ กระสุนวงจักรนี่หายได้ด้วย เดี๋ยว มันไม่ให้ตั้งหลักหรือเรื่องไงวะ นี่ก็จะปากระสุนวงเจ้าไปเว้ยพวกมันจะไม่เห็น โดนไปซะโอ้โหแม่งกันพอดีว่ะ โอเค อันนี้คือโบรูโตะแบบว่าใช้พลังอื่นได้เลยนะ นี่ สายฟ้ามาจากไหนก็ไม่รู้นะ ไม่รู้ว่าในการ์ตูนมีหรือเปล่า นี่ไงล่ะ อีกหนึ่งที สามเท่าชื่อพลังสามเท่าเหรอวะทำจริงมาดิครับมาดิครับไอหัวโล้นไอหัวโล้นมาดิครับ เอาท่านี้ไปกินซะ เอ้าจบเฉยโอ้โห ขอบใจนะพอมีทุกคนอยู่ถึงได้แข็งแกร่งขึ้นด้วยขนาดนี้ โอเคเราต้องกดเล่นอีกหนึ่งรอบนะครับเพราะว่ายังดูไม่ครบทุกตัวเลยแค่นารูโตะก็คือแบบจะเก็บหมดแล้วอะ <laughs> โหดเกินโอเคเราจะเลือกสู้อีกรอบหนึ่งแล้วกันแต่ว่าครั้งนี้เราจะไม่ใช้นารูโตะนะเพราะว่าก็คือดูไปแล้วไงเป็นคู่ต่อสู้ที่พอเหมาะกับการเป็นคู่ซ้อมเลยใช่นารูโตะปากดีจัดใครเป็นตัวถ่วงจะตัดออกเนาะแก๊งหัวโหลนด้วยตัวนั้นยิ้มยิ้มมาแล้ววะเฮ้ยโอเคเราจะเปลี่ยนตัวออกมานะครับผมเป็นโบรูโตะลงมาอุ้ย เปลี่ยนตัวเฮ้ย เกินไปเปล่า ก็เปลี่ยนตัวก่อนเดี๋ยวมันรอมัน cooldown ก่อนนิดนึงลงมาแล้ว ลงมาแล้ว ลงมาก็รับทีเลย เอากระสุนวงจักรแบบหายได้ซะ ลืมโอ้โหมันไม่โดนได้ไงวะเนี่ยฮะ ตามด้วยท่านี้ นี่จะซัดให้ปิวเลยล่ะเป็นยังไง เป็นยังไงเล่า ตามด้วยท่านี้ผมใส่ฟ้าสามเท่า ไม่รู้ว่ามันคือท่าอะไรเหมือนกัน <laughs> ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าด้วยซ้ำไป เอาไปซะ ลาเสียงกันแบบต่อเนื่อง โอ้โหโคตรโหดอะโคตรแค่ไหนคิดดู ปล่อยกระสุนวงจักรได้ต่อเนื่อง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เคาน์เตอร์ละกัน เฮ้ยมันเคาน์เตอร์กลับ นี่เคาน์เตอร์อีกหนึ่งรอบ เฮ้ยมันเคาน์เตอร์กลับ เคาน์เตอร์ในเคาน์เตอร์เกินไปเปล่าวะเฮ้ย เอ้ยอะไรเนี่ย โอ้โห เต็มเต็มไอ้บ้าเอ้ยชิบหายเสื้อหายแล้วแต่ว่าอันตี้พร้อมลุยแล้วว่ะ เดี๋ยว ลุยเลยลูกพ่อ มาแล้วอย่างนี้เป็นไงล่ะ อย่า เป็นการ combo กันระหว่างสองร่างร่างจริงไอ้ร่างปลอมมาตามด้วยกระสุนวงจักรกระเด็นไปซะ เต็มเต็มข้างดิ ถือว่าเท่ถือว่าเท่จัดอยู่ ถึงจะไม่อลังการเท่าพ่อมันนะ <laughs> โอเค เรียกกาละลงมาช่วยซะ โอเค เอ้ยชิบหายแล้วกันทันมาเนี่ยโอเค ท่านี้ไปเลยละกัน กระแสน้ำตกสายดูดแล้วก็ตามด้วยท่านี้ นี่เป็นการยิงทรายออกไปนะ ก็ตามด้วยโลงศพทราย เฮ้ยไม่โดน ไม่โดนนะไม่โดนนะเมื่อกี้ ชิบหายแล้วเราจะตายแล้วหมดจะใช้ skill อีกทีหนึ่งโดนเปล่า อ๋อเป็นการแช่แข็งนะเป็นการยื้อเอาไว้ ได้อยู่ได้อยู่ท่านี้ถือว่าโกงอยู่ ไอ้พวกท่าแช่แข็งอะไรพวกนี้ถือว่าโกงอยู่ ถ้ากันไม่ทันคือโดนแช่แบบเมื่อกี้ โดนเล่นงานได้เดแช่อีกหนึ่งรอบเป็นไง ก็ตามด้วย กระแสสายดูด เรียกไอ้หัวโล้นลงมา <laughs> รับเต็มๆอุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้โหมาถึงก็เปิดก่อนเลยโอเคถือว่าเข้าใจว่าเปิดก่อนได้เปรียบอ่ะ ใช้ทรายต่อสู้แบบเท่ๆไงไม่ต้องถึงมือ อะไรเนี่ยจงรับแรงก็เฮ้ย กันไม่ทันเอาอันติมันหรือเปล่าเนี่ยรู้จักประมาณตนซะบ้าง การักกูโดนเต็มๆให้ตายเถอะเสื้อขาดแล้วตอนนี้ เอ้ย เอ้ยเอ้ย มัวแต่ใช้ท่าอยู่ <laughs> ลายท่าอยู่โอเคพร้อมแล้วพอนึกไม่ทันไม่ทันเดี๋ยวเอาไปกินซะเสียใจด้วยนะแต่ต้องปิดฉากแล้วโอ้โหกินคาคุลงมา ตายเสียเธอ หนึ่งหางสงบอยู่ข้างในนี้ซะ เป็นท่าผนึกของหนึ่งหางนะครับผสมกับ กาละ โคตรเท่เลย อลังการจะจัดเพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> เล่นมาเพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน นี่ ดูดิ โมเดลไล่คาถาเอาไปอีกหนึ่งทีไม่มีที่ให้ไปแล้วโอ้ยชิบหายพิชากอะไรวะน่ะ เฮ้ย เออ เกินไปแล้ว ทำกับการรักเกินไปแล้วชายผู้อ่อนแอ อ่อนแอก็แย่แล้วโคตรจัดเลย นี่ไงบินได้ด้วยนี่ไง มันก็ตามด้วยนี้ต่อเลย ยิงเข้าไปยิงเข้าไปเหมือนกันได้ไม่มีที่ให้หลบแล้ว โอ้ เรียบร้อย กระแสน้ำตกซ้ายดูเป็นไงล่ะโอเคเราจะเปลี่ยนเอาอีกตัวละครหนึ่งลงมานะครับที่ยังไม่ได้ใช้ก็คือคนนี้เลยคุณแม่คางุยะของเรานั่นเองเรียกได้ว่าเป็นท่านแม่แห่งวงการนารูโตะเลยก็ว่าได้ไม่ใช่แห่งวงการนินจานะครับผู้ให้กำเนิดของเรานี่เราซัดหน้าไปก่อนหนึ่งทีที่นี่เป็นมิติของเราเจ้าทำอะไรไม่ได้หรอกเอ้ยนี่เราสู้กับแก๊งไอ้นี่นี่ว่าโหแก๊งดราก้อนบอล แต่คุณแม่ตัวใหญ่เกินไปปะเนี่ยฮะ โดนก้อนเลย โอ๊ยโอ๊ยอย่าพึ่งสิ อย่าซ่ากับคุณแม่ดิคุณแม่โกรธแล้วนะนี่เป็นไงล่ะ ฟรีเซอร์ฟีซงฟรีเซอร์ก็มาเถอะ คายเทพพิชิตฟ้า ชินละเทนเซ่ โอ้ยังเท่นี่แค่ skill ธรรมดานะยังไม่ได้ ulti นะถือว่าอลังการเฮ้ย โอ้แล้วเดี๋ยว ไอ้ท่านี้คือท่าดูจักระครับไอ้ท่าเวลาชาร์จพลังอะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยดูจักระมาก่อน โอเคตามด้วยท่านี้ท่าอะไรไม่รู้ครับ กันไว้โอ้ลืมดู เสื้อเริ่มขาดแล้ว แม่งเอ้ย กูทำมั่วแล้วเนี่ย <laughs> มั่วหมดแล้ว ชินละเทนเซ่ขายเทพชีฟ้าอีกหนึ่งรอบจงเป็นผุยผงไปพร้อมกับโลกนี้ซะ นี่ถ้าธรรมดาเนี่ยจะทำให้โลกกลายเป็นผุยผงเลยเหรอวะเนี่ยได้เวลาลุยต่อนี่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 โห คุณแม่ตีโคตรเร็วนี่ถ้าตีเกินนิดหนึ่งรอบนี่จบแล้วเนี่ยเฮ้ยได้เวลาอันตีละ ลุย จบสิ้นกันเท่านี้แหละ ทุกสิ่งจะหวนคืนสู่เรา ตายไปเสียเถิด อันนี้คือท่าอะไรนะบอลโซ่แห่งสัจจะ ยืดขยาย <laughs> ชื่อย่างยาวเลย ไอ้นี้ก็ตายซาตายซาอยู่นั่นแหละ ปิดฉากด้วยเอ้ยไม่ตาย อีกหนึ่งทีโอ้ท่านี้มันต้องระยะใกล้นี่ว่าลืมไป มันก็ช่างหนีเก่ง ช่างหนีเก่ง มันต้องใกล้ๆท่านี้ไม่ทันอีกแล้ว โอ้ยเรื่องมันเหลือแค่นั้นทำไมมันดูโหดขึ้นวะเนี่ย โอเค เหนื่อย <laughs> ตีแค่นี้ยังเหนื่อยโอ้โหมาอะไรวะเนี่ยฉันจะทำให้โลก มีแต่คนจะทำลายโลกวันโลกไปทำอะไรให้แกวะเนี่ยฮะ ไอ้พวกนี้นี่ โอเคเปลี่ยนตัวซาสึเกะลงมาช่วยคุณแม่หน่อย เดี๋ยวคุณแม่จะรับเต็มเกินไปนี่ เอานี่ไปกินซะ จะส่งไปสบายเดี๋ยวนี้ล่ะ โอ้ยไม่ถึงแม่งเอ้ยเสียดายเลยเทวิสุยาไป โอ้โห อดดวนตีเท่ๆเลย แม่งเอ้ย ฝันปักษาจะหนีไปไหนวะเฮ้ย อย่าหนีเก่งดีวะฟรีเซอร์ ไอ้ฟรีเซอร์ไอ้หัวโล้นไอ้ม่วงไอ้ขาวเทวีสุยาไปต่อไฟที่ร้อนแรงที่สุดในโลกจะไม่มีวันดับจนกว่าคนที่โดนจะตายสิ้นไปเป็นไงล่ะ ท่าโคตรโหด นี่อุ้ยมันหลบได้ ทำหลบได้ขอส่วนกับหน่อยละกัน โอ้โห นี่ฟันซ้ำอีกหนึ่งที <laughs> น่ารังเกียจน่ารังเกียจยิ่งนี่เอ้ยยิ่งนะคุณแม่ถึงกับเข่าหักกันเลยทีเดียวเชียวโอเคก็สำหรับแก๊งนารูโตะก็มีประมาณนี้นะครับมีโบรูโตะก็มีแค่ตัวเดียวเนาะก็คือเจ้าโบรูโตะแหละเอาจริงๆเรื่องนารูโตะนะครับมารวมอยู่ในเกม Jump Force ก็ถือว่าหลายคนเหมือนกันนะหลายหลายตัวละครเลยแต่ก็เคยรีวิวไปแล้วประมาณ3ตัวนะในส่วนของซูซาโนะโอะก็ไปดูกันได้นะครับบอกเลยว่าท่าแต่ละคนเท่เท่เกินไปอ่ะและหน้าเราจะสั้นไปถึงไหนวะเนี่ยเดี๋ยวเปลี่ยนหน้ามันสั้น เอาเป็นเรือแล้วกัน Going Merry นะครับผมขอบคุณคนที่บอกมากเลย <laughs> ลืมชื่อ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะผมจากกันไปด้วยเรือ Going Merry ละกันนะครับ ใครที่อยากดูเรื่องอะไรก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมลองไปย้อนดูได้ว่าเอ้ยมีตัวละครอะไรบ้างนะ แล้วก็คอมเมนต์มาว่าเอ้ยอยากดูตัวละครนี้นี่นี่เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับผมมีเรื่องยูกิด้วยนะ แล้วก็มีโจโจ้ก็มีโอเคก็สำหรับคลิปนี้ใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ แล้วมาเจอกันในคลิปหน้าใครวันนี้บัคคริส <laughs> โอเคไปลาบ๊ายบายโยโฮ ชดแม่งเลย